สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงช่วง ตะเวนสีค่ำคอย มากับผู้สาวครับผม แหย่ไข่มดแดงแล้วก็สิเปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> นี่ครับ ทักทาย เอฟ ซี เนี่ยสิล่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้กล่องเด้อครับผมพี่น้อง <laughs> บ่เคยเข้ากล่องจักเทื่อ <laughs> มา เดี๋ยว เดี๋ยวใจนี่ครับผมทางมดแดง ปึ๊บนี่ ขาดว่าคือสิมีไข่แล้วล่ะ อ่ะเดี๋ยวลองแงเลย ไข่หลายตัวละ โอ้เป็นเมียเป่งเว้ย เอามันไปออกไป เห็นไหมพี่น้อง อืม โอ้เป็นตัวแล้ว
มันโดนแหละเอาไว้โดนตัว
อืม อาหารชั้นสูงครับเดี๋ยว ให้แม่แดงมันไตออกก่อน โอ้เป็นตัวเหรอ เป็นแม่เป้งครับ ไปละตัวเลย มันแดงตัวหน่อยก็กัดเจ็บเนาะ โอ้นี่ไข่ ไข่งามเลยตัวนี้ มันพยายามจะเอาไข่หนี อืม มีแต่ใบไม้ใบไม้เยอะเดี๋ยวคอยไปเลือกออกเอา ไข่งามอยู่ อืมได้ทำนี่ก็ ตั้มปน
ไปพุ่นอีกบ่ไม่ใช่บ่
เนี่ยมึงจะมีกันหัวทาง ทางข้างไต่ว่าท่านเด็กแง่อยู่สองห่างมัน
เดี๋ยวไปแย่ค่ะ ก็เก็บ
ไม่ทิมใส่ไก่จากของนี่กับการเอาเนี่ยเดี๋ยวแม่เป่งมาถิ่มไว้เด้ โอ้
โอ้
ไข่งามเลยตัวนี้ โอ้ได้เยอะอยู่ ไปเดี๋ยวไปอีกซ้ายหนึ่ง เดี๋ยวให้แม่มันไต่ออกก่อน ตัวเล็กๆก็กัดเจ็บเหมือนกัน
ไปหาแหย่ไข่มดแดง
มันบ่ค่อยมีไข่ตัวนี้ ไปได้ละ ไม่ได้กัด เก็บเลย ไปเมื่อไรล่ะ
ก็
เดี๋ยวไปชมผลลัพธ์กันครับผมพี่น้อง โอ้ยได้บ่หลาย ได้ละกินเลยได้ละ เมียเปียงไหมฮะ อืม
แซ่บค่ะ
เป็นสิตกดินแล้วครับผมพี่น้อง ไปกลับบ้านกัน เสร็จแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้เราสิมาเลือกเอา เอาแม่แดงมันออกกับแม่แม่เป่ง โดยใส่วิธีใส่ผ้าเช็ดหน้านี่แหละครับผม เข้ามาปาดปาดออกแล้วเราก็ มาคนเอาแม่แดงมันออก เดี๋ยวมาดูวิธีเลย นี่ เขาคนคนคนเห็นบ่พี่น้อง ไข่มันสิอยู่ข้างล่าง แม่แดงมันสิเกาะขึ้นมา นี่สำหรับผู้บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ฮู้แล้วก็มีวิธีดีๆกว่านี้ที่เอาแม่แดงมันออก บอกแนะนำมาแหน่ คนคน เห็นบ่แม่แดงสิติดขึ้นมาแบบ แล้วเราก็สั่น มันก็สิมีไข่มีตัวอ่อนติดนำ เราก็สั่นออกนี่ มันสิตกลงไปสิขึ้นมาแต่แม่แดงเห็นนะ นี่ โอเค มาหูดใส่นี้เลย ปึ๊บ มันจะเราค่อยมาเลือกเอาพวกแมง ที่มดแดงมันขาบขึ้นไปกินเราค่อยเลือกออกทีหลัง แล้วตอนนี้เก็บอันนี้ก่อน ขัดแม่แดงมันออกก่อนมันสิสม คนค่อยๆครับอย่าคนแรงเพราะว่าเดี๋ยวไข่สิแตก ไข่แตกนี่เป็นหมันเลยนะนี่ กล้องชัดบ่ครับ
ชัดอยู่ค่ะ
มื้อนี้ได้ตากล้องผู้งามเด้อพี่น้องเอ้ยมาเป็นตากล้องให้ ลุงแบ่งแล้วบุญแล้วนะคือเงียบไปละงานงานงานเขาก็ได้ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ขออันนี้ เลือกไข่ออกมาเดี๋ยวพี่น้องมาชมผลลัพธ์กันทีหลังเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึงเดี๋ยวขอคัดก่อนมันค่ำเสร็จแล้วครับผมพี่น้องครับ ไข่มันคือออกสีเหลืองๆเนาะไข่มันแก่บ่มันสิเป็นแม่เป้งที่นี่มันครับผมพี่น้องมีไข่งามๆส่วนทางนี้ก็สิเป็นอ่าแม่เป้งครับผมแม่เป้งกับแม่แดงที่เลือกออกอืมมันเริ่มคืนชีพละเริ่มไตอะคืนชีพละอ่ะเดี๋ยวเราสิก้อยได้บัดนี้เครื่องปรุงเราก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวเราสิลวกน้ำร้อนก่อนจักหน่อยเราค่อยก้อยนะครับเครื่องปรุงก็พวกหอมพวกหยังเครื่องดอกเครื่องลาบธรรมดาล่ะแต่ขาดบ่ได้คือตัวนี้ครับราชาชูรส <laughs> มาคั่วบ้านๆเด้อมื้อนี้สิคั่วสิรกแหน่จักหน่อยมาดูใกล้ๆเลยเอานี่น้ำร้อนนะครับผมเราจะลวกให้มันแข็งก่อนแต่บ่ลวกมันสิบ่แข็งนี่นี่ครับอืมแช่น้ำร้อนจักหน่อยบัดนี้เราก็รินน้ำร้อนออกอ่าปึ๊บส่วนตัวนี้สิเก็บไว้เก็บไว้แกงใส่ผักหวานเดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อผักหวานตลาดมาโอเคครับผมอันดับแรกอะกล่องไม้ไก่ก่อนครับอ่าตรงนี้เลยตรงนี้เลยใส่ผงนัวจักหน่อยครับผมนิดนึงก็พอราชาชูรสอย่าใส่เยอะหัวยังงอกอยู่ <laughs> จะเกี่ยวกันบ่เกี่ยวดอกนะมาน้ำปลาร้าอืมอืมหลายเกินไปบ่พอดีแล้วช้อนหนึ่งเฮ็ดง่ายๆครับผมก้อยไข่มดแดงนี่บ่ยากเลยใส่หลายบ่
พอพอ
อืมอีกจักหน่อยก็น้องบอสมันกินเผ็ดได้อยู่แล้ว
นั่นเอาทัพพีขาวคน
ทีนี้ก็ข้าวคั่วครับผมใส่ลงไป <coughs> อื้อหือหอมข้าวคั่วเลยเดี๋ยวเราต้องชิมเบิ่งว่ามันส้มบ่ส้มถ้าบ่ส้มเราค่อยเอาบักนาวมาบีบใส่นะเพราะว่าแม่แดงมันก็มีอยู่ในนี้นะหอมใส่เลยใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับนี่ โอ้โห เสร็จแล้วง่ายๆเองสนุก
น้ำตาลยังไม่ใส่
อ๋อโอ้ลืมน้ำตาลเนาะ น้ำปลานิดนึง
ชิม
ลืมใส่น้ำปลา มาพร้อม กินได้ได้นี่ หอมหอมข้าวคั่ว อืม แบบเลย น้ำชานิดนึง โอ้ยได้อีกแค่ขวดคือสิดี อ่ะพ่อเสร็จเรียบร้อยกินข้าวครับ
น้ำตาล ก็มา
แย่น้ำตาลกินเป็นอยู่บ่ไข่มดแดง โอ้โห โอ้กล่องไทยเนี่ยก็บ่ได้หันเร็วจัด ลูกชายเฒ่าแก่เสี่ยง ไปครับผมพี่น้องกินข้าวหน้าบ้านกัน เอ้าบ่มีกระบวง
ชอบฟันเห็นนะไฟแจงเถอะคนนะ
อืม อืมพ่อฝันบ่ มาครับผมพี่น้อง อุ้ย แซ่บๆ อือหือ
เบี้ยเลย
กับข้าวหลายอย่าง
อืม อืม มันเบี้ยแค่เบี้ยขนาดนี้กินเลยตรงนี้
แซ่บบ่น้องบ่ หึ
มา
อืม มา อ่านพี่น้องกัน อืม ครับ แซ่บบ่ อืม นี่เขากับลูกลูกไส้เฒ่าแก่ครับผม ลูกไส้เฒ่าแก่
น้ำบ่ยกเดี๋ยวปูบ่แซ่บบ่
เฒ่าเฒ่าแก่บ่อยู่ส่งตัวแทนมาแทน
แซ่บครับปะสิตา
ส่งตัวแทนมา
ถ้าแทนตอนนี้ค่าโตแพงบ่
อืม ฟัง โอ้มาพี่น้องเขานี่ข่าวกัน
มองก็ ยกโป้
อื ฮึบเอ้ยแซ่บบ่ น้ำเบียร์ลวกน้ำร้อนอย่างดีเลยไข่มันสิตึงๆมันจะกรึบๆในปาก โอ้ รูปหล่อคือพ่อเนาะโต
รอปภ
<laughs> หล่อกว่าพ่ออีก ลูกชายถ้าแก่เสียงเนี่ยพี่น้องเอ้ย เป็นบ่าวแล้วพู้น
บ่เห็นเด้อ
ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะ แหย่ไข่มดแดงแล้วมา เฮ็ดกินแบบบ้านๆเราแซ่บดี แม่นบ่น้องบอส แต่น้องบอสมัก <laughs> มักกินแบบนี้เด้ อาหารป่า สำหรับคลิปนี้ต้อง ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
บัด
สวัสดี เอฟ ซี เนี่ยเออ